ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของน้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ น้องแทรกเตอร์โค้งสองเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะ เป็นรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 นะคะ แล้วในคลิปนี้เนาะค่ะ หลังจากที่พรนภาได้ไปเบิ่งคลิปแม่นนทิยามาเนาะค่ะ คือแม่นนทิยานี่ได้ไปมอบของให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ เพราะว่ามี FC ส่งพัสดุมาให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ก็เลยจะไปมอบให้น้องนะคะ แล้วก็จะมาย้ำตัวเลขนะคะ ย้ำตัวเลขของน้องที่เอามาให้ FC นะคะ ก็เข้าไปรับชมนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ พรนภาจะสรุปนะคะ เกี่ยวกับแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะ จะเป็นโค้งสอง ย้ำตัวเลขเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเว้าตัวเลขขอเว้าจักหน่อยเนาะค่ะ ก็คือในคลิปของแม่นนทิยาเนาะค่ะ ที่พรนภาได้ไปเบิ่งมาเนาะค่ะ พรนภาจะสรุปว่า มื้อนี้เนาะค่ะ แม่นนทิยาก็ไปมอบของให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ซึ่งพรนภาก็บ่ได้ไปนำเนาะค่ะ ถ้าเกิดพรนภาอยู่ก็จะไปถ่ายทำนำแม่นนทิยาคือกันเนาะค่ะ ซึ่งหนูก็บ่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะค่ะ ก็เลยจะมาเว้าแทนเนาะค่ะว่า แม่นนทิยาก็ได้ไปมอบของให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ซึ่งพัสดุนี้ค่ะจะเป็นของ FC เนาะค่ะ จะเป็นของคุณนาฏนภานะคะ ที่ฝากมาให้น้องแทรกเตอร์ ในหั้นก็จะเป็นพวกผ้าห่ม สมุด ดินสอนะคะ ที่คุณนาฏนภาฝากมาให้น้องแทรกเตอร์ เป็นหยังคือได้ไปถ่าย ก็เพราะว่ามี FC ฝากข้าวของ ฝากพัสดุมาให้น้อง ก็เลยต้องเอาไปให้น้องถึงบ้านนะคะ เพื่อจะได้ถ่ายทำเนาะค่ะ เป็นหยังเราคือต้องถ่าย ก็เพราะว่าเราต้องถ่ายให้ FC เห็น เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าความสบายใจของ FC นะคะ ที่เขาฝากของมาให้คนคนนั้นนะคะ เฮามีหน้าที่ เฮาก็ต้องไปถ่ายทำแล้วก็มอบให้มันถึงมือเนาะค่ะ เพื่อความโปร่งใสจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ หนูก็เข้าใจตรงนี้อยู่เนาะค่ะ ก็เลยได้ไปถ่ายน้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ก็เลยย้ำตัวเลขของน้องแทรกเตอร์นะคะ ที่น้องแทรกเตอร์ให้เนาะค่ะ จะเป็น 0929 นะคะ ที่น้องแทรกเตอร์บอกนะคะ ว่าปู่นาคราชมาบอกว่าซั่นค่ะ ส่วนกันก็จะกันให้ 26 กับ 06 นะคะ ก็ไปกลับบนล่างคือเก่าเนาะค่ะ แล้วมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่หนูไปเห็นในคอมเมนต์ของคุณแม่นนทิยาเนาะค่ะ ก็คือมีบางคนนะคะที่ไปเม้นว่าเป็นปานนั้นก็ยังไปรบกวนอยู่เนาะ คือบ่หาเอาอยู่นำคนที่บ่เจ็บบ่ป่วยว่าซั่นค่ะ ซึ่ง ก็ต้องเข้าใจเด้อค่ะว่าเป็นหยังเราคือได้ไป หนึ่งเลย ปกติเราก็บ่ได้อยากไปดอกเนาะค่ะ เพราะว่าแถวนั้นคือเพิ่นมีแอดมิน มีคนเฮ็ดช่อง คือเขาเจ้าไปถ่ายทำหลายแล้ว ซึ่งเราก็บ่ได้อยากไปปานใด เพราะว่ากลัวแบบไปแย่งคลิปกัน แล้วสองก็คือกลัวยอดวิวมันบ่ขึ้นเนาะค่ะ ซึ่งเราก็บ่อยากไปแย่งของเขาเจ้า แต่ว่ามี FC เนาะค่ะ ที่อยู่ช่องเราก็ฝากเงินให้น้องแทรกเตอร์แหน่เนาะค่ะ แล้วก็ฝากของฝากหยังเนาะค่ะ ที่ช่วงล่าสุดมานี่ก็คือจะเป็นมี FC ฝากซื้อนมลังหนึ่งไปให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ก็ไปมอบให้แล้วเนาะค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องไปหาน้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ก็ FC ก็ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะค่ะว่าเป็นหยังคือได้ไปถ่ายคลิป ก็เพราะว่ามี FC เพิ่นฝากข้าวฝากของมาเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอาไปมอบให้น้องถึงมือ ซึ่งตัวเลขก็อาจจะเป็นตัวเดิมคือเก่านะคะ เพราะว่าหยังก็คือเราก็บ่อยากไปบังคับเพิ่นเนาะค่ะ ว่าให้คุมเพิ่นให้เพิ่นบอกเลขเนาะค่ะ ถ้าเกิดบางทีมันก็จะเป็นการไปบังคับเขาคักโพดเนาะค่ะ มันก็จะดูบ่ดีเนาะค่ะ ถ้าเกิดเขาอยากบอกเขาก็จะบอกเองนะคะ ในความคิดในความเข้าใจของหนูนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็จะดีพร้อม เพราะว่าจะบ่กลายเป็นเลขหลายตัวนะคะ นั่นล่ะค่ะ หนูก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะคะ ว่าเป็นหยังโค้งหนึ่ง รอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้าย โค้งสองเป็นหยังคือตัวเลขตัวเดิม ก็คือเราก็บ่อยากไปบังคับหรือแบบไปคุมถามน้องหลายนะคะ เราก็จะ ถ้าเกิดน้องเขาบอกก็จะเอาเป็นตัวเก่าคือเก่านะคะ ก็จะมาย้ำตัวเลขของน้องเหมือนเดิมเนาะคะ ว่าน้องให้ตัวหยัง เผื่อ FC บางท่านบ่ได้เบิ่งคลิปหรืออาจจะลืมเนาะค่ะ ก็เลยต้องมาย้ำ บางทีเราก็บ่ได้อยากไปรบกวนเนาะคะ แต่ว่า FC เพิ่นก็ฝากของมาให้ เราก็ต้องไปถ่ายทำให้เพิ่น คนที่ฝากมาให้เพิ่นเห็น เพิ่นจะได้สบายใจเนาะค่ะ ว่าของนี่ถึงมือน้องแทรกเตอร์จริงๆ เนาะค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ FC ทางช่องแม่นนทิยาแล้วก็ช่องเราเนาะค่ะ ก็คือมีแต่คนจิตใจดีเนาะค่ะ ถึงบางทีแนวทางของน้องแทรกเตอร์มันบ่เข้า แต่ FC ก็มีน้ำใจที่จะอยากมอบให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ เพราะว่าน้องอะเป็นคนที่น่าสงสารเนาะค่ะ หนูไปหนูก็ยังสงสารน้องเนาะค่ะ แต่ว่าน้องก็พยายามสู้อีหลีเนาะค่ะ สู้ แล้วก็เว้ารู้เรื่องเนาะค่ะ น้องน่าสงสารเนาะค่ะ ก็บ่อยากให้ FC ไปคิดจั่งซั้นเนาะค่ะ เพราะคนเรามันก็เลือกเกิดบ่ได้เนาะค่ะ เป็นคนนำกันก็อย่าว่าให้กันเนาะค่ะ ควรให้กำลังใจกันมากกว่านะคะ นั่นละค่ะ สำหรับแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะ ก็จะย้ำตัวเดิม นี่เนาะคะน้องแทรกเตอร์โค้งสองก็จะย้ำตัวเดิมเนาะคะเป็น09กับ29กันไว้เป็นกันเลขเก้ามันกลับหัวก็เลยกันเป็น26กับ06นะคะ กลับไปกลับบนล่างเนาะคะจะย้ำตัวเลขของน้องเป็นตัวเดิมเนาะคะ พรนภาก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณนาฏนภาอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณแทนน้องแทรกเตอร์นะคะที่คุณนาฏนภามีน้ำใจ จิตใจดีมีเมตตากับน้องแทรกเตอร์นะคะ ที่ส่งพัสดุส่งเสื้อผ้าห่มส่งสมุดดินสอมาให้น้องแทรกเตอร์เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะหนูก็ขอให้คุณนาฏนภาเนาะค่ะโชคดีร่ำๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ